อยากให้เพื่อนๆได้ดูต้นไม้ดอกไม้ที่อยู่ในสวนตรงนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะฮะที่ม่อนแจ่มนะครับ ชีวิตของเรานะครับ พระเจ้าทรงตกแต่งชีวิตของเรานะครับอยู่ในพระธรรมมัทธิวนะครับ บทที่6นะครับที่การพูดถึงว่ากษัตริย์โซโลมอนนะครับ แม้ว่าบริบูรณ์ด้วยสง่าราศีก็ยังงดงามไม่เท่านะครับ ดอกไม้นี้ที่พระเจ้าทรงสร้างชีวิตของเราเองก็เช่นกันเนี่ยพระเจ้าจะทรงตกแต่งชีวิตของเราให้สวยงาม ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่พระองค์ทรงวางแผนไว้ และพระองค์ทรงให้เราละความกระวนกระวายของเรานั้นไว้ที่พระองค์นะครับ ดังพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อ33นะครับว่า จงแสวงหาพระเจ้าก่อนนะครับ และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ เราไปอ่านดูครับว่าเต็มๆเป็นยังไงนะ แล้วก็ให้เราได้วางใจในพระองค์และชีวิตของเราครับจะได้รับการตกแต่งโดยพระองค์ โดยแผนการที่ดีเลิศประเสริฐสำหรับชีวิตของเราที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับที่เราจะเชื่อวางใจในพระองค์และยอมให้พระองค์ตกแต่งชีวิตของเรา จะเป็นผลงานที่ดีที่สุดเกิดผลที่สุดเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรครับผมคุณชายพงษ์ศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ